สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet นะครับวันนี้ก็เจอกัน ปลายฝนนะครับปลายฤดูฝนละต้นฤดูหนาวนะครับสำหรับทางเหนือ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มห่างแล้วนะครับอากาศดีมากนะครับแล้วก็ นกก็เริ่มจับคู่กันแล้วนะครับสำหรับทางเพื่อนๆ ทางภาคกลางก็ เห็นว่าบางคนนะฮะที่เลี้ยงนกกันเนี่ยพวกลิงเน็ก นะแก้วโม่งนะฮะบางคนเริ่มไข่แล้วนะครับบางคนนี่เริ่มไข่แล้วนะฮะเห็นเพื่อนสมาชิกบางคนแจ้งมานะครับว่าของเขาเริ่มไข่ละ แต่สำหรับของผมเนี่ยยังเพิ่งจับคู่กันนะครับจับคู่ป้อนปากกันเข้ารังแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นไข่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆนะครับสมาชิกว่า ในช่วงฤดูการจับคู่เพื่อเริ่มผสมพันธุ์กันเนี่ยครับเราจะต้องบำรุงนกหน่อยนะครับสำหรับนกพ่อแม่พันธุ์นะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ย เพื่อว่าจะได้ให้ผลผลิตในฤดูกาลเนี่ยครับที่กำลังจะไข่กันเนี่ยครับเราจะบำรุงพันธุ์กันอย่างไรนะครับแล้วก็ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของฝรั่งนะครับ ผลไม้ฝรั่งที่ผมให้นกกันทุกวันทุกวันเนี่ยมีเพื่อนสมาชิกถามมาว่า ฝรั่งเนี่ยลูกสุกหรือว่าลูกดิบให้นกลูกแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเห็นผมถ่ายคลิปวิดีโอลงไปเนี่ยมันเป็นลูกของอย่างฝรั่งไส้แดงอย่างเงี้ยครับลูกมันจะเป็นแดงๆลูกสุกๆเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางครั้งก็เห็นเป็นลูกเขียวๆเงี้ยให้แบบไหนอย่างเงี้ยครับ ก็คือ เอาอย่างแรกเลยวันนี้ก็จะมาบอกเรื่องฝรั่งก่อนนะครับ เรื่องของฝรั่งเนี่ยที่เราให้เนี่ยก็ควรจะเป็นลูก จริงๆแล้วถามว่านกชอบแบบไหนจริงๆแล้วนกชอบแบบลูกไม่สุกมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเนี่ยก็นี่คือสุกเกินไปนะครับที่เราเห็นเนี่ยครับคือลูกมันจะออกเหลืองๆแล้วเนี่ยครับอันนี้คือจะเสี่ยงของเป็นหนอนนะครับเพราะว่าฝรั่งที่เราปลูกอยู่เนี่ยมันเราไม่ได้ซื้อมาหรือว่าเราไม่ได้พ่นยา ฆ่าแมลงพวกนี้พวกแมลงวันทองก็จะไปไข่แล้วก็จะมีหนอนอยู่ข้างในเงี้ยอันนี้ถามว่านกชอบไหมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีกินเนี่ย ถามว่าที่ผมไปเก็บมาให้มันกินเนี่ยเพราะว่ามันกินไม่ทันมันก็เลยสุกก็เลยต้องเก็บมาให้มันกินนะครับที่มันชอบจริงๆก็คือเป็นลูกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ เขียวๆแบบนี้ครับ ก็คือลูกที่มันแบบแก่จัดแต่ยังไม่สุกนะฮะแก่จัดแต่ยังไม่สุกเนี่ยมันจะกรอบๆเปลือกข้างนอกมันจะกรอบแล้วก็ไส้ข้างในมันจะหวานๆหน่อยนะครับอันนี้คือนกชอบมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกได้นะครับ เลือกได้เก็บได้เงี้ยให้ใช้แบบนี้นะครับนกจะชอบมากนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบสุกเกินไปเงี้ยอันนี้คือมันกินไม่ทัน มันก็เลยเหลือมา <laughs> ก็เลยต้องเก็บให้มันกินนะครับเพราะว่ามันมีหลายต้นนะฮะบางต้นมันก็สุกเร็วครับฝรั่งเป็นผลไม้ที่สุกเร็วนะฮะเนี่ยลูกเนี้ยฮะวันนี้เราเห็นแบบนี้นะพรุ่งนี้มาเนี่ย อาจจะเป็นแบบนี้แล้วก็ได้นะครับเพราะมันสุกไวนะครับเพราะ ไปเก็บให้มันเนี่ยให้เลือกลูกแบบนี้ให้มันดีกว่านะครับถ้าลูกแบบนี้เนี่ยมันจะกัด นกแก้วโม่งเนี่ยเป็นนกที่แบบชอบแทะชอบกัดเวลาอะไรที่มันแทะกรอบๆหน่อยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยมันจะชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อันนี้มันจะนุ่มๆนะฮะมันจะนุ่มๆมันก็จะถ้าไม่มีมันกินไหมมันกินแน่นอนครับแต่ถ้ามีให้มันแบบนี้มันชอบมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกเพื่อนๆกันไปนะครับที่เห็นผมที่ทำแบบ ให้มันแล้วเป็นฝรั่งไส้แดงที่มันแบบสุกจัดๆนะอันนั้นคือมันกินไม่ทันมันสุกเร็วฝรั่งมันสุกเร็วมันสุกเต็มต้นเลยแล้วมันกินไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องเอามาให้มันนะครับ เรื่องแรกจบไปแล้วนะต่อไปเรื่องที่2ก็คือช่วงของการเราจะบำรุง พ่อแม่พันธุ์เราอย่างไรนะครับเพื่อที่ให้เขา มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะๆนะครับก็มีสูตรอาหารนั่นแหละครับที่ผมเคยบอกไปแล้ววันนี้ก็จะมาย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สูตรอาหารเนี่ยเรามีอะไรบ้างและใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกเนี่ยบำรุงนกให้เยอะๆนะครับช่วงนี้นะครับอะไรให้ได้ให้เลยนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยไม่ต้องไปจำกัดอาหารเขาไม่ต้องกลัวเขาอ้วนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาต้องการพลังงานสูงอย่างเช่นทานตะวันให้ได้เลยนะครับ หวยม้อนะครับใส่เข้าไปในทานตะวันผสมกันไปเลยในอาหารพวกสูตรอาหารผสมเนี่ยที่เราใช้ให้พวกธัญพืชรวมเนี่ย ใส่หวยม้อเข้าไปได้เยอะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ผลไม้อย่าให้ขาดนะครับแล้วก็ อาหารเสริมนะครับที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับก็คือเป็นอาหารเสริมที่ใช้ได้ตั้งแต่นกรุ่นหัดกินเองนกเริ่มตั้งแต่เริ่มกินเองเป็นนะครับจนถึงนกพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับให้ได้ตลอดทุกช่วงเวลานะครับ สูตรอาหารนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับสูตรอาหารนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสูตรอาหารนี้เน้นย้ำว่า ให้ได้ทุกช่วงวัยนะครับตั้งแต่นกเริ่มหัดกินเองจนถึงนกพ่อแม่พันธุ์แล้วก็บำรุงเขาตั้งแต่เขาเลี้ยงลูกมีลูกมีไข่มีลูกให้เขาได้ตลอดเวลานะครับให้ทุกวันได้ยิ่งดีนะครับอย่างแรกเลยก็คือ อันนี้คืออาหารลูกป้อนที่ชงไว้แล้วนะฮะ อันนี้ผมจะชงไว้แล้วให้เหลวๆหน่อยนะครับเป็นอาหารลูกป้อนนะฮะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่นะครับมีอาหารลูกป้อน1ถ้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นวิตามินนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับ วิตามินตัวนี้ก็คือ ผมจะใส่นิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะเราให้ทุกวันถ้าให้ทุกวันเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะครับเนี่ยครับใส่ลงไปเลย นะครับวิตามิน ของผมใช้เป็นวิตามินผงบางคนใช้วิตามินน้ำนะครับก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็วิตามินอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับแค่ช่วงของ ผสมพันธุ์หรือว่าการจับคู่ผสมพันธุ์พอเข้าฤดูผสมพันธุ์ผมจะให้วิตามินตัวนี้นะครับก็คือเจ้าเฟอร์ติวิตนะครับเฟอร์ติวิตนี่จะช่วยในการบำรุงพันธุ์ของนกนะครับ มีไข่มีเชื้อไข่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ ผมจะให้เฉพาะมันช่วงที่มันเริ่มจับคู่ผสมพันธุ์แล้วเริ่มจะไข่นะครับก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ฝา มีช้อนอันเดียว ก็เลยต้องสลับไปสลับมา อันนี้ก็เป็นผงแร่ธาตุนะฮะผงแร่ธาตุ ใส่เข้าไปนะครับ ผงแร่ธาตุนี่ ไม่ต้องเยอะนะครับ แถวบ้านเราเรียกผงชมพูนะครับ เจ้าผงชมพูนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็ อาหารไข่นะครับ อาหารไข่ มันทำให้ นกชอบนะครับอาหารไข่เนี่ย ถ้าเป็นพวกนกเล็กพวกเลิฟเบิร์ดพวก หงหยกพวกเลิฟเบิร์ดเนี่ยเขาเอาใส่ถ้วยให้กินได้เลยนะครับแต่ว่าแก้วโม่งเนี่ยมันชอบแทะมันชอบแบบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องเอาผสมอาหารแบบเนี้ย คือการผสมอาหารแบบนี้มันช่วยให้นก ได้กินอาหารได้วิตามินที่เต็มๆนะเพื่อนสมาชิกบางคนใช้วิตามินที่ผสมแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำให้นกกินบางทีมันไม่กินไงน้ำอ่ะมันกินน้อยแล้วก็บางทีมันก็ไปเล่นน้ำซะอย่างเงี้ยมันทำให้เสียวิตามินเสียเปล่านะครับแต่ถ้าทำแบบนี้เนี่ยเขากินเข้าไปหนึ่งคำเนี่ยเขาได้เลย คุณค่าจากอาหารนะครับ ก็ใส่เข้าไปอีกนะครับ ใส่ให้มันพอข้นๆพอดีนะฮะอย่าให้เหลวมากแล้วก็อย่าให้ข้นจนเกินไปนะครับ เพราะถ้าข้นเกินไปปุ๊บ มันกัดมันแล้วมันก็ทิ้งนะครับมันกัดทิ้ง แต่ถ้าเหลวเกินไปมันก็ไม่ค่อยกินนะครับให้มันพอดีนะครับ อาหารไข่เนี่ยใส่เข้าไปทีแรกนะมันจะเหลวหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะอืดนะครับพอมันอืดขึ้นมาก็มันก็จะพอดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปป้อนเด็กๆให้ดูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ถ้าเพื่อนๆสมาชิกมีกล้วยนะวันนี้จริงๆแล้วขาดกล้วยน้ำว้านะครับ ถ้ามีกล้วยน้ำว้าเนี่ยขูดใส่ไปเลยนะครับขูดใส่ไปเลยมันจะทำให้ นกเนี่ยได้กินผลไม้ด้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านี่มีประโยชน์ครับ วันนี้เนี่ยไม่มีกล้วยน้ำว้าครับขาด กล้วยน้ำว้าที่บ้านขาด <laughs> ไม่มีนะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกมีก็ใส่เข้าไปนะครับกล้วยน้ำว้านะครับจริงๆแล้วผมจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยน้ำว้านี่แหละที่ใส่ทุกวันนะครับที่ให้กิน แต่วันนี้พอดีของหมด กล้วยน้ำว้าหมดพอดีนะครับ นะฮะ มันเริ่มข้นละเพราะว่าอาหารไข่เริ่มอืดละ ให้ได้นกทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น sun conure ที่ผมเลี้ยงอยู่นะมี sun conure มีแขกเต้า มีแก้วโม่งมีแก้วกระลิงนะครับ ผมให้หมดเลยนะครับ เอาวางวางวางให้เขากินเลยทุกตัวเนี่ยพอได้กินปุ๊บเนี่ยจะกินเลยนะครับตั้งแต่นกรุ่นยันพ่อแม่พันธุ์ อ่ะครับเดี๋ยวผมจะมาป้อนนกให้ดูนะครับนี่ก็ เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ มาเลย พอเห็นอาหารปุ๊บเขาก็จะมากินแล้วครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดแล้วครับ เห็นไหมฮะ นี่คือข้อดีของนกที่เราเลี้ยงจากลูกป้อนครับนกจะเชื่องนะฮะ แล้วเขาจะกิน อันนี้นี่ยังคือแบบ ไม่ชินกับคนแปลกหน้าฮะมีคนมาช่วยถ่ายวิดีโอ เขาก็เลยตื่นนิดนึงแต่ถ้าผมอยู่นี่ สบายเลย เดี๋ยววันหลังจะตั้งกล้องดู อ้าว เอาทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับอย่างเงี้ยเขากินหมดนะครับ ทุกตัวนะครับ อันนี้เป็นแขกเต้านะครับ แขกเต้าก็ทิ้งไว้ให้เลยนะครับมากินแน่นอนนะครับ ชอบมากนะครับ ให้ได้ทุกชนิดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู sun conure กัน มา sun conure นะครับ อันนี้คือนกรุ่นนะฮะ sun conure มีอยู่คู่เดียวนะครับ ชอบกินมากนะครับอร่อยเลย เดี๋ยวพอถึงฤดูผสมพันธุ์ก็ พอเข้าช่วงวัยผสมพันธุ์ได้ก็แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ผมไม่ให้อย่างนี้ทุกวันนะฮะ ให้ทุกวันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นกรุ่นนะครับ กินเองเป็นแล้วนะครับก็อายุประมาณ 7-8 เดือนละนะครับ นะฮะเป็นนกลูกนกปีที่แล้วอะครับ มาเร็วมา ปกตินี่วิ่งเขาใส่แล้วเนี่ย วันนี้มีคนถ่ายให้ ก็เลยแบบ ไม่ชิน มาเร็วกินไหม มาละเฟี้ยว เฟี้ยวกินโชว์หน่อยเด้ นะฮะนะครับ เดี๋ยวตัวอื่นก็ตามมา ทิ้งไว้แล้วกัน มาละ ผมจะเอาทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับเป็นจุดเป็นจุดไปครับ หลายๆจุดเพราะว่าไม่งั้นถ้ามีหลายตัวนี่เขาจะแย่งกัน ไป อันนี้ก็ แก้วโม่ง F นะฮะใส่ F ตัวเมียเข้าไปอยู่ในรังแล้วไม่รู้ว่าไข่หรือยังยังไม่ได้เปิดดูเลย มันเข้าไปนานละ มา สุดท้ายเป็นกระลิง กระลิงก็ผมก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับวันละน้อยละน้อยเขาจะมากินเองครับ